ภาษามันแค่เรื่องสมมุติ จิตสิของแท้นะก่อนที่เราจะไปถึงวิชาสามนะก็เมื่อวานนี้ก็คุยเรื่องข้องจิตให้ฟังแล้วว่าไอ้ตัวข้องจิตนี่ก็เป็นสาระสำคัญ อีกตัวหนึ่งที่สำคัญไม่ยิ่งหย่อนกันก็คือภาษา คนที่เรียนบาลีหรือว่าศึกษาหรือว่าการพูดคุยกันเนี่ยมันคนละภาษาเหมือนกับที่ไม่ใช่คนละภาษา คือการตีความเป็นคนละอย่างกัน อย่างเช่นที่หลวงพ่อพูดเนี่ย ก็เอามาพูดจากการเอาจากจิตเนี่ยของแท้เนี่ยเอามาปรุงเพื่อจะให้เข้าใจในสิ่งนี้แต่ว่าเราเนี่ยอาจจะไม่มีความรู้สึกในการรับรู้เนี่ยที่ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นอย่าไปยึดภาษาให้ไปยึดที่จิตนะเพราะฉะนั้นให้เราเข้าไปดูนะอย่างจิตเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ปรุงแต่งขึ้นมาไอภาษาเป็นสิ่งที่ปรุงแต่งขึ้นมาปรุงแต่งจากจิตเนี่ยอย่างที่หลวงพ่อพูดนี่ก็เป็นแค่การปรุงแต่งนะเพื่อจะให้เข้าใจเรื่องจิตแค่นั้นเองนะส่วนจิตเนี่ยถึงแม้จะเป็นความจริง แต่ก็เป็นความจริงแค่เพียงขณะเดียวเท่านั้นเองนะเป็นแค่ขณะจิตเดียวเท่านั้นเองเขาถึงเกิดความจริงขึ้นมาได้ จิตเนี่ยทำไมบอกจิตเกิดดับ แล้วทำไมมันถึงจำได้นะมันเหมือนอุปมาเหมือนกับการฝัดข้าวอ่ะจิตเนี่ยมันกับการฝัดข้าวจิตเกิดขึ้นมันก็เหมือนฝัดข้าวขึ้น แล้วก็จิตที่เกิดขึ้นมันดับไปดับไปปุ๊บแล้วจิตใหม่เกิดขึ้นมาเหมือนกับข้าวมันตกลงมาก็จิตใหม่ขึ้นมารองรับอย่างเงี้ยนะนี่คืออุปมาที่มันใกล้น่าจะใกล้เคียงที่สุดนะอันนี้ก็ปรุงแต่งเหมือนกันนะให้เราเข้าใจกรอบนี้ว่าจิตมันทำงานอย่างนี้ ถึงมันจะเกิดดับเกิดดับเกิดดับก็แล้วแต่ว่ามันเกิดขึ้นมาใหม่เนี่ยไอของเก่ามันก็รับไปด้วย มันรับของเก่าไปหมดทุกอันเลย ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นมาจากของเก่าจิตใหม่เกิดขึ้นมามันก็รับไป เพราะนั้นมันถึงจะจำได้ทั้งหมดไงมันถึงรู้หมดทั้งหมดที่เกิดขึ้นมา อันนี้คือเรื่องของจิตนะภาษาเนี่ยมันเป็นตัวที่ปรุงแต่งมาบ่งบอกของแต่ละคนเท่านั้นเองนะไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งที่พวกเราจะมายึดถือว่ามันเป็นของมันอย่างนั้นนะอย่างเช่นไอเราภาษาเราไอเห็นตัวเป็นสี่ขาเนี่ยเรียกหมาเนี่ยที่บ้านเราเรียกหมาเนี่ย แต่ว่าภาษาอังกฤษเขาเรียก dog เงี้ยจะมาเถียงกันว่าอันนี้เขาเรียกหมาอันนี้เขาเรียก dog เนี่ยอันนี้คือปัญหาที่เกิดอยู่ทุกวันนี้อยู่ในไอโซเชียลที่เขาพากันเถียงกันเรื่องไอธรรมะต่างๆเนี่ยเกินกว่าครึ่งหนึ่งเถียงกันเรื่องภาษาเนี่ยไอหมากับ dog เนี่ยอันนี้มันเรียกหมาอันนั้นมันเรียก dog อันนี้เรียกหมาเรียก dog อยู่เนี่ยนะเหมือนกันนะเราต้องเข้าใจภาษาในประเทศไทยของเราเนี่ยมันมาจากสองวัฒนธรรม คือวัฒนธรรมจากอินเดียกับวัฒนธรรมจากจีน และวัฒนธรรมตัวเองเนี่ยรวมกันแล้วเป็นสามอันวัฒนธรรมอินเดียเนี่ยเขาเอาเสียงมาก่อน เสียงปุ๊บออกมาแล้วค่อยมาทำเป็นตัวอักษรนะแล้วเป็นตัวอักษรเนี่ยเป็นอักษรปรมัตถ์อักษรอะไรก็แล้วแต่ละแต่ว่าอันนี้คือที่มาของมันโดยย่อ ส่วนประเทศจีนเนี่ยเขาวาดรูปเขาเอาภาษาเขาใช้ตัวอักษรก่อน แล้วค่อยเอาเสียงตามมา เช่น ไอ้มณฑลนี้เรียกต้นไม้นี่เรียกต้นไม้ อีกมณฑลหนึ่งเรียกพืชอย่างเงี้ย เขียนเหมือนกันเขียนรูปต้นไม้เหมือนกันแต่อันหนึ่งออกเสียงต้นไม้เอาหนึ่งออกเสียงพืชอย่างเงี้ย อันนี้คือภาษาที่มันมาแล้วประเทศไทยเนี่ยของเราเนี่ยมันเป็นคำโดด นะมันเป็นคำโดดอยู่แล้วที่เป็นพ่อแม่อะไรพวกเนี้ยแต่ว่า อาจารย์อย่างเงี้ย อาจารย์เนี่ยมาจากภาษาบาลีสันสกฤตส่วนมากเนี่ยภาษาบาลีสันสกฤตจะเป็นสองคำ เทวดาอย่างเงี้ยถ้าหากว่าเป็นภาษาไทยก็ผี ภาษาของอินเดียก็เป็นเทวดาอย่างเงี้ย อันนี้คือ เรื่องของภาษาแล้วก็เอายายึดติด ในภาษา สิ่งที่เอามาเล่าให้ฟังเนี่ย มันเป็นการปรุงแต่ง จากจิตจากความรู้สึก จิตเนี่ยก็คือความรู้สึกอะไรถ้าพูดถึงจิตจิตก็จะนึกถึงมันเป็นของวิเศษอะไรมันก็คือความรู้สึกนี่แหละไอ้ตัวที่มันแสดงออกมาคือความรู้สึกเย็นร้อนอ่อนแข็งความรู้สึกต่างๆที่เรามีไอ้ชอบไม่ชอบเสียใจไม่ใช่อันนี้เนี่ยคือจิต มโนวิญญาณที่มันออกมาที่เป็นตัวจริงถ้าเราฟังภาษาว่าจิตจิตจิต คนก็จะนึกเอาว่าโอ้มันเป็นวิญญาณที่ล่องลอยไปโน่นไปนี่หรือว่ามันเป็นจิตใจที่ลึกลับซับซ้อนอะไรจริงๆมันก็ไม่ขนาดนั้นมันเป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นของพวกเราเนี่ยแหละไอ้ที่เรารับรู้ได้เนี่ยนี่เขาเรียกว่าจิตจิตเนี่ยแต่ว่าที่เรียกว่าจิตมโนวิญญาณเนี่ยมันอยู่ในบริบทที่ต่างกัน นะมันอยู่ในอย่างมโนเนี่ยมันเป็นเรื่องการรับอารมณ์อย่างเงี้ยจิตเนี่ยมันรับอารมณ์แล้วมันไปไอ้วิญญาณนี่คือเป็นตัวมารับรู้จริงๆแล้วมันก็ตัวเดียวกันนั่นแหละแต่ว่ามันอยู่ในคนละบทบาทคนละ เหรียญคนละด้านหรือว่ากล่องคนละด้านมันรับแสงมาคนละอย่างไม่เท่ากันเลยประมาณอย่างนั้น <laughs> และนี่คือภาษาที่มันจะต้องหาวิธีการอธิบายเพื่อจะทำให้รู้แค่ว่าไอ้จิตนี้มันเป็นอย่างนี้นั่นเพราะนั้น อย่าติดกับภาษาให้ใช้ความรู้สึกนะเป็นหลักในการปฏิบัติธรรมจ้ะ